ค่ะแล้วละครเรื่องนี้ค่ะอ่าบอกชื่อเรื่องหนึ่งว่าที่มาที่ไปของชื่อเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม สวัสดีครับ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ เติร์กข้าบดีกันจารึกนะครับ ก็เป็นผู้จัดซีรีส์เรื่องติณณ์เต็มใจ วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจนักแสดงแล้วก็บริษัท M-Flow Entertainment ทีนี้ที่มาที่ไปของเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องติณณ์เต็มใจตามชื่อเรื่องเลยครับ เป็นเรื่องราวความรักของติณนะฮะเป็นเป็นหนุ่มข้างบ้านแล้วกันที่ต้องไปเติบโตกับภาคพระเอกของเรื่อง ปรากฏว่าติณเนี่ยหลงรักพี่ภาคมาตั้งแต่เด็ก ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยมันเป็นความสนุกของมันก็คือเอ่อการที่ว่าติณเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ที่ต้องชนะใจพี่ภาคให้ได้และความฝันสูงสุดของติณเนี่ยคือการได้แต่งงานกับพี่ภาคครับ
ที่การคัดเลือกนักแสดงครับผมเป็นยังไงบ้างยากง่ายยังไง หรือว่าเรามีในใจไว้แล้วเราเราถึงได้เป็นน้องๆออกมา
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเรื่องของการคัดเลือกนักแสดงเนาะว่าเราต้องการจะให้ตรงตามกับ character จากเอ่อนิยายให้ได้มากที่สุด ฉะนั้นเนี่ยบทติณเนี่ยการที่คนจะมาเล่นเป็นติณได้ตามชื่อเรื่องอะนะฮะแล้วก็เป็นเป็นตัวเดินเรื่องเนี่ยเขาจะต้องมีความน่ารักกากันซนนิดๆแล้วต้องเป็นคนที่หยอดเก่งแหย่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็โชคดีครับว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ร่วมงานกับน้องไทเกอร์นะครับส่วนน้องรันเนี่ยเราเจอกันมาหลายเรื่องแล้วแล้วเรารู้สึกว่า character ของรันเนี่ยเขาสามารถต่อยอดเป็นพระเอกได้นะครับจริงๆอ่ะรันเขามีแฟนคลับมีคนชื่นชมมาเยอะอยู่แล้ว แต่พี่ภาคเนี่ยเขาจะเป็นเป็นคนอารมณ์ที่แบบว่า ถ้าเกิดติณเข้ามาแหย่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีคำสวนกลับเป็นคำของเขาเดี๋ยวเตะเลยเดี๋ยวอะไรเลยอย่างเงี้ยทีเนี้ยปรากฏว่าเคมีสองคนเนี้ยพอเราให้เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเคมีเขาเข้ากันได้ดีนะครับผมแล้วก็อีกสองท่านนะครับก็เป็นน้องหลงลีกับอ่าน้องโต้งนะฮะหลงลีเนี่ยรับบทเป่าหล่อที่สุดในตำบลนะครับก็ตามสไตล์เขาเลยหล่อเนียบเงียบสุขุมนะครับโต้งก็ดีใจเรื่องนี้เราร่วมงานกันเป็นเรื่องที่สองเนาะเรื่องแรกก็ไอหลงไหนเนี่ยบทของคณะเนี่ยเขาจะมีความที่แบบว่าฝีปากกล้าจะเป็นคู่กัดกับตินจะคอยกัดกันตลอดก็จะสร้างสีสันความสนุกสนานในเรื่องอะนะครับ อีกคนหนึ่งเลยที่ผมบอกว่าดีใจมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานกันก็คือน้องโยชินะฮะบอกเลยว่าบทไปเนี่ยในเรื่องเนี่ยถ้าไม่ใช่โยชิเนี่ยไม่รู้จะหาใครแล้วครับ คือด้วยทั้ง character ของน้องเองหรือว่าตัวต้องต้องบอกว่าน้องเป็นเป็นคนที่สวยมาก คนหนึ่งก็รู้สึกว่าเหมาะกับบทไปนะครับ แล้วก็มีน้องนักแสดงใหม่อีกสองท่านอ่าน้องแอนดี้กับน้องนิรินทร์นะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอีกคู่ที่มาแต่งแต้มสีสันในเรื่องติณณ์เต็มใจครับ
ครับผมสำหรับอ่ะคู่น้องครับผม character เขาจะเป็นยังไงยังไงบ้างบ้างครับผม
แล้วแตกต่างกับตัวเองยังไงบ้างคะ
ให้น้องเล่าหน่อยเออ
หนูพูดก่อนก็ได้
ก็ character ของน้องตินนะครับ ก็จะเป็นคนที่ เอ่อขี้เต๊าะครับ แล้วก็ชอบหยอดพี่ภาคในเรื่องครับ อืม
ต่างจากตัวจริงไหม
ก็จะ ต่างจากตัวจริงไหมต่างครับ ตัวจริงคือหยอดไม่ค่อยเก่งครับ
เอ จริงไหมคะจริงไหมคะพี่รัน
ครับ
หยอดเก่งไม่เก่งคะคนนี้
จริง ๆ เขาเป็นคนเขาเป็นคนขี้เล่นครับ ตัวจริงเขาเป็นคนขี้เล่นมาก ก็จะคล้ายๆกับน้องตินในเรื่องนิดนึง แต่ว่าอย่างตัวของพี่ภาคกับรันอาจจะค่อนข้างแตกต่างกันครับ เพราะว่าเพราะว่าเอ่อตัวพี่ภาคเนี่ยเขาจะค่อนข้างสุขุมแล้วก็นิ่งครับจะพยายาม keep cool ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวรันเองอ่ะเป็นคนพูดเยอะชีวิตจริงพูดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกอึดอัดนิดนึงตอนถ่ายครับ แต่ว่าก็สนุกดีครับ
อ่ะอีกคู่หนึ่งครับผมอ่ะคู่ของสองทีครับผมเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ character เรา
ก็ character ของหลงก็จะเป็นคนที่นิ่งๆ สุขุม เพราะว่าเป็นครูด้วยรับราชการด้วยครับผมครับแล้วก็ส่วนตัวของเปาหลงคิดว่า ถ้ามันนิ่งๆสุขุมไปอ่ะอ่า character จะคล้ายกับพี่ภาคหลงก็เลยแต่งเติมความเฮฮามีมุกโบ๊ะบ๊ะเข้าไปด้วยครับผม
เติมบทเรียกว่าเติมบท
เป็นโพไว้บทครับผม
ส่วนคณะก็คืออย่างที่พี่เติร์บอกไปก็คือ จะมีในความของขี้เล่นในเรื่องของความที่แบบว่าสร้างเรื่องราวให้เกิดความสนุกสนานให้เกิดอารมณ์ให้เกิดในเรื่องเนี่ยไม่ไม่ให้มันนิ่งมากขึ้นครับ แล้วส่วนอ่าความสัมพันธ์กับภาพอย่างเงี้ยครับก็มันจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่เหมือนเรื่องของความรู้สึกเรื่องของมิตรภาพมากกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยรักกันมันมันมองได้หลายรูปแบบเนี่ยความรักอะครับมันเกิดขึ้นไม่จำเป็นต้องเป็นคู่รักกันก็ได้ ในเรื่องนี้มันมันไม่ได้มีแค่คู่เราคู่เดียว ในแบบเพื่อนในแบบพี่ในแบบน้องในแบบสังคมในแบบครอบครัวในแบบเรื่องของความห่วงใยที่มีให้กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันสะท้อนสังคมได้อีกแง่มุมหนึ่งเลยครับ
อ่ะสำหรับคู่ฝั่งนู้นเขาบอกขยับมาลูกขยับเข้ามาก่อน
ขยับเข้ามาใกล้
ขยับเข้ามา
ขยับเข้ามาใกล้
ตรงกลางโอเค
อันนี้ก็รับบทเป็นบาร์บี้นะคะ ก็จะเป็นสาวห้าว แล้วก็โดนบูลลี่ในสังคมอาจจะแบบเรื่องหุ่นเรื่องเพศอาจจะเป็นแบบความห้าวบางวันก็หวาน บางวันก็ดูทางทอมดูห้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสะท้อนสังคมให้มากขึ้น
อ่ะไปจ้ะ
ครับผมรับบทเป็นเฟิร์นตานะครับผมเป็นรุ่นพี่มหาลัยของตินนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาแอบชอบตินแล้วก็พยายามทำดีให้กับตินในเรื่องครับ
อ่ะถัดมาฝั่งนี้ผมโยชิครับเรื่องนี้
ค่ะ
เป็นเรื่องหนึ่งแล้ว character ของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ในเรื่องรับบทเป็นไปนะคะ character ก็จะอาจจะแต่งตัวแรงนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่ อยากจะสื่อสารในในเรื่องอีกมุมหนึ่งของ transgender ละกันว่าการที่การเป็น transgender อะค่ะทำไมเราจะต้องประสบความสำเร็จเพื่อให้ครอบครัวยอมรับ คือพอผู้กำกับหรือว่าผู้จัดพูดมาแบบนี้โยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เกิดขึ้นในสังคม ว่าทำไมเราจะต้องพิสูจน์ตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นยอมรับทำไมเราไม่เกิดมาทุกคนต้องยอมรับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เราพูดถึงเรื่องวงวงวงรวมสังคมแบบนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะของคู่ของหนูค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เชิญไปกลางๆลูก
ระวังนะลูก
ไปกลางๆไปโอเคขอบคุณเลย
แล้วก็สวัสดีนะคะดิชนิลินนะคะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นโดนัทค่ะ โดนัทเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนในคณะของปินค่ะ ก็ character ของโดนัทนะคะ ก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยค่ะ พูดน้อยใจดีแล้วก็รักเพื่อนมากๆค่ะ ในเรื่องก็จะแบบว่าคอยช่วยแล้วก็ support ติน
สวัสดีครับ ชื่อแอนดี้นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเนมครับ เป็นเพื่อนในคณะของตินครับ ส่วน character ในบทเนี่ยเป็น คนที่ คลั่งรักอยู่ตลอดเวลาที่เล่น แล้วก็ สนุกสนานตลอดเวลาครับผมคอย support ตินในทุกๆเรื่องครับ
ในการเลือกนักแสดงคราวนี้ค่ะถือว่าถูกใจตรงใจตามบทไหมคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ขอส่งต่อให้น้องมินแล้วกันนะฮะ พูดเยอะแล้วเมื่อกี้
อ้าว อ้าว
โยนกันอย่างนี้
กำลังฟังเพลินๆเลย ว่าอะไร
คัดเลือกเป็นไงตรงใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆก็ตรงตรงนะคะ ตรงหมดเลย แล้วก็น้องๆก็น่ารักด้วยทำงานง่าย ก็สนุกค่ะบรรยากาศในกองเนาะไม่ซีเรียสค่ะ แล้วก็จริงๆอ่ะเรายังมีน้องๆคนอื่นๆอีกนะคะ ที่ร่วมแสดงด้วยเรื่องนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย ทุกๆนักแสดงเลย เพราะว่าไม่ว่าจะตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยก็คือตั้งใจกันมากค่ะ
ให้ฝากดีกว่าครับผมครับ ติดตามชมช่องทางไหนเมื่อไหร่จ๊ะ
ครับ ก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องติณณ์เต็มใจด้วยนะครับ เริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ครับ ทางช่อง สาม เอช ดี เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็สามารถติดตามชมเวอร์ชัน uncut ออนไลน์ทาง iQIYI และ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ ติณณ์เต็มใจครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ